สวัสดีครับ ผมมาจากห้อง 833 นะครับ มาสอนเกี่ยวกับvocab บทที่ 11 ถึง 15 ครับ ในบทที่ 11 ก็จะมีคำศัพท์ที่ผมคิดว่ายากต่อการจำดังนี้นะครับ คือ take after คือ ดูเหมือนคนในครอบครัว เช่น You take after your mom. You remind me of her. คือ ดูเหมือนแม่ทำให้ฉันคิดถึงแม่ ส่วนคำต่อมาคือ identity กับ identical นะครับสองคำนี้ คล้ายกันนะครับ เพราะว่า อย่างเงี้ยครับidentity จะเป็นการระบุตัวตน ส่วน identical จะเป็นการเหมือนกันทุกประการ justify นะครับ justify มาจากคำว่า just กับ ify คือ just คือความยุติธรรมกับ ify คือทำให้รวมกันจะทำให้ยุติธรรมคือการให้เหตุผล concede ครับ คือto proud คือประทับใจครับ blush blush คือการที่ หน้าแดงก่ำครับ ส่วนใหญ่จะมาจากการที่ อายจนหน้าแดงครับทำความอับอายจนหน้าแดงก่ำ gripping นะครับ คำว่า gripping นะครับ เป็นคำ แปลว่าน่าตื่นเต้น น่าสนใจครับ ส่วน turn คำว่า turn up นะครับ คือมาถึงคือเช่น เวลาแม่กลับมาถึงบ้านนะครับแปลคือshe turn up at home คือกลับมาถึงบ้านแล้ว ส่วนคำว่า put off คือ การทำให้ท้อถอยครับ เหมือนคำว่า discourage
ขอต้อนรับเข้าสู่ การติวช่วงที่ 2 ของ unit ที่ 11 นะครับ unit 11 คำต่อมาคือ resemble resemble คือ to look like or be like to someone or something หรือคล้ายคลึงกับครับ คำต่อมา privilege ครับ privilege อาจจะเคยพบในแพ็กเกจต่างๆของ รายการต่างๆครับ คือ having an advantage that only one person or group has คือ การที่มีสิทธิพิเศษครับ Spoil ครับ spoil คือการถูกตามใจจนเคยชินของเด็ก ที่ได้รับมาตั้งแต่เด็กๆครับ Only child only คือแปลว่าเดียว child คือเด็ก only child คือ ลูกคนเดียวครับ Could do with มา could มาจากคำว่า can ครับ can do with หมายถึงสามารถทำได้เมื่อมีสิ่งนี้ Exaggerate exaggerate คือโม้ครับ To make something seem larger, better, worse than it really is คือทำให้เกินจริงหรือโม้ครับ Practical practical คือ การฉลาดมีไหวพริบหรือ good at planning thing and do well with problem. Generous ครับ Generous เป็นการระบุนิสัยของบุคคลครับ เป็นความหมายบวก คือใจดีหรือเอื้อเฟื้อครับคำต่อมาครับ extravagant extra แปลว่าเกินไป vagant แปลว่า อูฟู Extravagant เป็นแปลว่าฟุ่มเฟือยครับ ใช้เงินเยอะเกินไปคำว่า discourage นะครับ คือเคยบอกอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าเหมือนกับคำว่าput off ครับ คือทำให้ท้อแท้ท้อถอยคำต่อมานะครับ sociable sociable social คือสังคมครับ able คือทำได้ sociable คือการที่ชอบที่เข้าสังคมครับ considerate considerate คือการเอาใจคิดถึงใจผู้อื่น หรือเอาใจเขามาใส่ใจเราครับคำต่อมา bad temper bad คือแย่ temper ประมาณว่าอารมณ์ครับ รวมกันเป็นที่หงุดหงิดง่ายครับ หรือขี้หงุดหงิดคำต่อมาครับ self conscious self คือตนเองครับ conscious คือการมีสติสัมปชัญญะอะไรเงี้ยครับ รวมกันคือระแวงผิดปกติระวังมากเกินไปครับคำต่อมานะครับ unreliable reliable มาจากคำว่า rely กับ able ส่วน un คือไม่ rely คือการที่เราสามารถไว้ใจคนอื่นได้ reliable คือไว้ใจคนอื่นได้ พอมารวมกับ un กลายเป็นว่าที่ไม่ไว้ใจไม่ได้ครับคำต่อมาครับ fall out with fall out with แปลว่า to argue with someone or stop being friendly with them คือทะเลาะโต้เถียงกันอย่างรุนแรงจนถึงขั้นที่ตัดเพื่อนกันครับคำต่อมานะครับ pick up pick up คือการเรียนรู้ทักษะใหม่ โดยการฝึกเองไม่มีใครสอนครับ To learn new skill or language by practicing and not by being taught it.
Stand by นะครับ Stand by คือการสนับสนุนเข้าข้าง คนที่กำลังอยู่ที่มีปัญหาครับ คำว่า review นะครับ review มีหลายความหมายครับ แต่ในบทนี้จะใช้ในความหมายที่เป็นบทวิจารณ์สำหรับ พวกหนังสือสิ่งพิมพ์หรือ ภาพยนตร์ครับ คำต่อมาครับ shock shock คำนี้ ปกติจะเป็นรูปนี้ครับ แต่เมื่อมีเปลี่ยนรูปไปจะมีสามความหมายครับ ช็อกแบบนี้คือ การ ทำให้คนอื่น รู้สึกช็อกครับ ทำให้รู้สึกตกใจ ถ้าเติม ing จะ เป็นสิ่งที่รู้สึกทำให้ช็อกครับ ส่วน ถ้าเป็นแบบเดิมคือช็อกแบบนี้ครับ จะเป็นการทำให้ เป็นแปลว่า รู้สึกช็อกครับ Be moved be moved แปลว่าเศร้าโศกครับ have strong feelings of sadness or sympathy คำสุดท้ายครับ appalled appalled แปลว่า extremely shocked or upset หรือหวาดกลัวครับ